สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 9 พฤศจิกายนค่ะ ตลาดคลายกังวล recession ไปบ้างแล้ว ขณะความคาดหวังเงินเฟ้อระยะยาวปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง จนแตะระดับต่ำสุดในรอบกว่า 2 เดือน US Yield Curve ปิดเมื่อวาน Inverted มากขึ้น 210 ลบ 0.44% ต่ำสุดตั้งแต่ 29 กันยายน 10 year 3 month ลบ 1.05% ต่ำสุดตั้งแต่ 22 กันยายน ผลประมูลพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปี 40,000 ล้านเหรียญ ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ ยิวประมูล 4.519% สูงกว่ายิวตลาดเวลานั้นที่ 4.511% เล็กน้อย ขณะหลายพารามิเตอร์ค่ะออกมาใกล้ค่าเฉลี่ย แต่บรรดาเทรดเดอร์ซึ่งเห็นอะไรตอนนี้ก็อยากจะ bullish bonds ตีความว่าไม่แย่ ประกอบกับบรรยากาศ disinflation ส่งผลให้ US Treasury Yields ช่วงอายุยาวๆ ร่วงลงโดดเด่นจนถึงเช้านี้ ตัว 10 ปีต่ำกว่า 4.5% จีนเผยเงินเฟ้อตุลาคม ดัชนีราคาผู้บริโภคหดตัวแรงกว่าคาด CPI year on year ลบ 0.2% CPI month on month ลบ 0.1% ดัชนีราคาผู้บริโภคหดตัวเบากว่าคาดเล็กน้อย PPI year on year ลบ 2.6% PPI month on month บวก 0.0% ตลาดไม่ได้ตกใจ เพราะการลงทุนจีนยามนี้ต้องมองไปข้างหน้า โดยหวังผลจากนโยบายกระตุ้น เรายังคงเน้นซื้อสะสม 3 กองทุนจีน KT China KTA Shares และ KT China Bond ส่วน Forbes เผยแพร่บทความของคุณเบรนแดน แฮม CIO ของ Crane Shares จุดประเด็นเก็งกำไรเกี่ยวกับผล Audit Reviews หุ้นจีนในสหรัฐ หรือ ADR ฟังเนื้อหาพร้อมคอมเมนต์ของนักกลยุทธ์KTAMได้ในคลิปรายการเช้านี้ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ 1,411.77 จุด บวก 0.25% มูลค่าการซื้อขาย 38,066 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นมาและยืนเหนือ 1,400 จุดได้แข็งแรงขึ้น รับแรงซื้อกลุ่มค้าปลีกหนุน หลังแจ้งงบ Q3 สวย จึงมีแรงซื้อเก็งกำไรกลับเข้ามา รวมถึงกลุ่ม Finance โรงไฟฟ้าได้อานิสงส์ bond yield ปรับลง ขณะที่กลุ่มพลังงานยังกดดัน ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 64,912 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.78% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.03% ค่ะ ทางฝั่งของค่าเงินบาทค่ะ ปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 35 บาท 57 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ เงินบาทค่อนข้างนิ่ง ตลาดรอติดตามถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวล ประธานเฟด ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวพลิกปิดลบ โดยมีแรงเทขายหุ้นในกลุ่มพลังงานและกลุ่มธนาคาร หลังจากราคาน้ำมันดิบและอัตราดอกเบี้ยระยะยาวร่วงลง ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก นิกเกอิปิดไปที่ 32,166.48 จุด ลบ 0.33% 0.1% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดขยับลงเล็กน้อยค่ะ โดยปรับตัวลงตามทิศทางตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคเอเชีย อย่างไรก็ดีตลาดหุ้นจีนได้รับแรงหนุนจากการแสดงมุมมองเชิงบวกของเจ้าหน้าที่จีนเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,052.37 จุด ลบ 0.16% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพุธ ส่วน NASDAQ และ S&P 500 ยังคงปิดในแดนบวก ขณะที่นักลงทุนประเมินการแสดงความเห็นของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดที่ออกมาส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ย และจับตาทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอย่างใกล้ชิด ดาวโจนส์ปิดที่ 34,112.27 จุด ลบ 0.12% S&P 500 ปิดที่ 4,382.78 จุด บวก 0.10% และ NASDAQ ปิดที่ 13,650.41 จุด บวก 0.08% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดเพิ่มขึ้นในวันพุธ โดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของกลุ่ม Healthcare และผลประกอบการที่แข็งแกร่ง ขณะที่นักลงทุนประเมินข้อมูลเศรษฐกิจและความเห็นจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางเพื่อหาสัญญาณแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ ECB CC40 ปิดที่ 7,034.16 จุด บวก 0.69% DAX ปิดที่ 15,229.60 จุด บวก 0.51% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,401.72 จุด ลบ 0.11% ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ขณะที่นักลงทุนจับตาถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดเพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ย หลังจากเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายได้ออกมาส่งสัญญาณสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 3 เดือน ลงไป 2.6% ปิดที่ 75 ดอลลาร์ 33 เซนต์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการชะลอตัวของอุปสงค์น้ำมันในสหรัฐและจีน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป 2.5% ปิดที่ 79 ดอลลาร์ 54 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่ 3 หลังจากเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายได้สนับสนุนให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขณะที่นักลงทุนจับตาถ้อยแถลงของเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดเพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งเดือนธันวาคมลบ 0.80% ปิดที่ 1,957 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินาลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ